สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง plearngaming พบกับชายสยามในรายการเพลินกับเกม Mega Man X เซเว่น นะครับ ตอนนี้เราต้องหนีก่อนครับ มันจะถล่มแล้วใช่ไหม อะไรนะ เดี๋ยวนะ พลังงานหมดแล้วทั้งคู่นะครับ อันนี้เป็นพลังงาน อ่า เป็นพลัง energy นะครับ พลังงานชีวิต เราก็เติมให้กับ X แล้วกัน เดี๋ยวเราจะใช้ X ทางแยกขวาร้ายซ้ายดีไปซ้ายแล้วกัน ขวาร้ายซ้ายดี เดี๋ยวเปลี่ยนอาวุธเป็นปกติก่อน โอเค เวฟ โอเคครับ อุ้ยตรงนี้เหวปะเนี่ย เสียวว่าจะเป็นเหวนะเนี่ย เหวจริงด้วย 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 โอ้โห โอ้โห แย่ละ อันนี้อะไร อุ้ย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 มีพออุ้ย โอ้โห โดนไฟ ไปนู่นเลย ใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆพ่นไฟแล้วก็ค่อยๆยิงก็ได้ โอเค ตรงนี้เหมือนเลเซอร์ที่เจอในตอนแรกที่ แอ็กโซหนีออกมานะครับ อย่า อย่ามายุ่งกับเรานะครับ อย่ามายุ่งกับเราหยุดเลยนะครับ ยังอีกยังอีกอย่าอย่า อย่าอย่าอย่าเห็นเห็น อย่าเลยอย่ามายุ่งนะครับ โอเคโอเค อึ๊บ โอ้ยตรงนี้ทำไงอ่ะ โอ้ ตรงนี้เดี๋ยวเอาไอ้นี่ละกันล้อลงไปนะครับ นี่เห็นไหมหยุดเลย หยุด อึ๊บโอ้โหโอ้โห อันนี้ยอมเลยครับ ยอมเลยครับ ยอม ยอม โอเค อย่า อย่ามายุ่งกับเรา เอ้ย หมอบได้ เฮ้ย หมอบได้นี่หว่า โอเค หลบได้นะครับ สบายแล้วครับ หลบไฟ หมอบหลบ อันนี้ซีโร่โดนเยอะกว่าให้ซีโร่แล้วกันนะครับ นี่ โอเค เอ้ย ตรงนี้ก็ต้องซีโร่แหละ กระโดดขึ้นมานะครับ เปลี่ยนเป็นเหมือนเดิม โอเค ไหนดูซิจะเจออะไรอีก <laughs> เฮ้ย มาอีกแล้ว เราหมอบได้ปะไม่ได้แล้วนะครับ เราต้องสู้ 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 ไม่มีเวลาชาร์จครับ <laughs> ตรงนี้ยังไง โอ้โห อึ๊บ โอเคครับ นี่แน่ ตรงนี้ยังไงดี X แล้วกัน X ค่อยๆยิงนะครับ โอเค เรายังมีเวลา เอ้ยเอ้ย โอเค เฮ้ย นี่เรายังมีเวลานะครับ สู้ได้ ตรงนี้หืม ตรงนี้ไม่ใช่เล่นๆนะครับ กะจังหวะดีๆแล้วก็ไป เฮ้ย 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 เออ โอเค ค่อยยังชั่วนะครับ อ่า ตรงนี้เป็นยังไง อ๋อ หมุนได้นะครับ เกิดอะไรขึ้นบ้าง อุ้ย เสียว เสียว มาตรงนี้ มาตรงนี้ แล้วก็ อุ้ย เต่า เต่า พี่เต่า เราเจอกันอีกแล้วนะพี่เต่านะครับ เจอกันหลายด่านแล้วนะครับ อึ๊บ นี่แน่ อย่านะ อย่านะ เออ วงวงนี้ก็อย่าได้โดนมันเลยนะครับ โดนทีมีเรื่องนะครับ นี่แน่ พี่เต่าใช่ไหม ไม่ต้องชาร์จครับ โจมตีธรรมดาไปเรื่อยๆเลยครับ ไม่ต้องกลัวครับ อย่าได้แคร์ครับ แรงอยู่แล้วเพราะอัปเกรดมาแล้วเยอะ มา มาเลย อ้าว อ๋อ โอเค มันเป็นพลังงานอาวุธนะครับ เดี๋ยวเติมก่อน โอเค ต้องเติมอยู่แล้ว เก็บปุ๊บ มันก็จะเติมถังให้ด้วย แล้วก็เติมพลังงานที่อยู่ในตัวเราให้ด้วยนะครับ ดีใช่ไหมล่ะ อุ้ย ตรงนี้ กลับไปที่เดิมก่อน ดีกว่านะ ดีกว่านะ อุ้ย ตรงนั้นมีเต่า สองสามตัว อุ้ย ตรงนี้ยิงถึง โอเค แหลม มันไม่เห็นเราด้วยล่ะ เราค่อยๆยิงมันนะครับ ทีละนิดละกัน อ่า โอเค พังแล้ว ตรงนี้ต้องไปทางนี้ แล้วก็ไม่ยุ่งแล้ว ไปแล้ว bye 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 เฮ้ย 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 กระโดดไม่ได้ โอเค ได้แล้ว ไปแล้ว bye bye โอเคครับ ตรงนี้ยังไงดีนะ โอ้ย มันลาดตระเวนอยู่นะครับ ไม่ถึงด้วย อ้าว โอ้ ถึง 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 เออ โดนเปล่า โดน โดนครับ ค่อยๆหลอยไปนิดนิดหน่อยหน่อย อ้าว ไม่โดน อย่างนี้เลยครับ อย่างนี้เลยครับ มันไม่เห็นเรา แต่เราเห็นมันครับ เราเห็นระยะไกลเรายิงได้ สบาย นี่ เห็นป่ะ ทางนู้น อ๋อ โอเค โอ้ย มาแล้ว มาแล้ว ซีโร่จัดการหน่อย ซีโร่จัดการหน่อย ได้เลย แล้วก็เหลือตรงนี้นะครับ เพราะว่าทางนู้นไปไม่ได้ เพราะว่าเหมือนกับขวาร้ายซ้ายดีเนี่ย มันจะไปคนละทางกัน แล้วก็มาบรรจบกันที่ตรงนี้เนาะ อย่างนั้นก็ได้ โอเคครับ ลุยเลย โอเค โอเคครับ เราออกมาไอ้นี่แล้วปะนอกตึกแล้วปะเออนอกโอ้โหมาอีกแล้ว หมาไฟนะครับ ไฟฟ็อกซ์ <laughs> ไฟฟ็อกซ์ เปิดเน็ตได้ไหมเดี๋ยวต้องลองดูนะครับ เปิดเน็ตได้ไหมล่ะ รู้ว่าแป๊กนะครับ ไม่ต้องขำแห้งๆนะครับ ไม่เป็นไร รู้ว่าแป๊กนะครับ ไม่เป็นไรครับ นี่ค้างคาว เฮ้ย มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ไม่โดนเราใช่ไหม ไม่โดนเรา ยิงไปเรื่อยๆเลยครับ สบาย ยิงกระสุนธรรมดาก็ได้ เอ้ย อันนี้ไม่สบายแล้ว อันนี้ไม่สบายแล้ว แต่เราอยู่ไกลจากระยะมันนะครับ อยู่นอกระยะมัน มันไม่เห็นเราด้วย แต่เราเห็นมัน โอเค เห็นที่ขอบสุดของฉาก <laughs> เอ้ย อย่ามายิงเรา อย่ามาสิ อย่า อย่า ตรงนี้ต้องซีโร่อย่างเดียวแล้ว ตรงนี้ X ต่อครับ อย่าได้แคร์ครับ โอ้ แหลม ค้างคาวอีกแล้วเหรอ ค้างคาว โอเค อุ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ เหมือนด่านลิงเหรอ เหมือนด่านลิงใช่ไหม โอเค เหมือนด่านลิงนะครับ มีหนามด้วยนะครับ ถ้าเราโดนหนามคงตายเลยป่ะ นี่ อุ้ย โอ้โห อ๋อ ไม่ตายเหรอ เอ้ย ไม่แน่ ถ้าโดนหนามมันจะตายเลยก็ได้ รีบหนีก่อน อย่าไปยุ่ง อู้ อู้ นี่นะครับ เราก็ยิงไปเรื่อยๆเลยทีละนัดก็ได้ อุ้ย แต่ถ้าเงยหน้าขึ้นมาก็คือโดนเลย สไลด์ไปนะครับตรงนี้ อู้ อย่านะ อย่านะ คือเหมือนกับว่าถ้าเกิดโดนหนามไม่แน่ ไอ้หนามข้างล่างเนี่ยตรงพื้นเนี่ยตายแน่ ทีเดียวตาย แต่ว่าไอ้ข้างบนนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่เหมือนกับชนตัวไอ้แบบ ตัวคนมันได้อะไม่เป็นไร ตรงนี้ดีๆดีกว่า ตรงนี้ยังไงเดี๋ยวดูก่อน เฮ้ย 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 โอ้โห ตรงนี้ไปยังไงอะ ตรงนี้ไปยังไงเหรอ เอ้า เอ้า โอ้ย โอ้โห ดีนะ ดีนะ โอ้โห คือชนมันแล้วก็มาทันนะครับ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย พี่ พี่จะเอาใช่ไหม พี่จะเอาใช่ไหม โอเค ตรงนี้คงกระโดดทับได้แล้วล่ะ อันนี้มันเหมือนด่านลิง เมื่อกี้ไม่เหมือนนะครับ ดูผิดอันนั่นเอง อันเมื่อกี้คือชนปุ๊บพลังชีวิตลด แต่ก็ดีกว่าชนหนามแล้วตายเลยเนาะ โอเค ไปเลย เข้าไปอีกตึกหนึ่งนะครับ อือหือฉากนี้มันคุ้นหน้าคุ้นตาเหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้มีทางเลือกให้เยอะแยะเลยนะครับ งั้นเดี๋ยวก็ ไว้มาต่อกันแล้วกันนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ